สวัสดีทุกคนครับ อยู่ผม xcrosz อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ เราไม่ได้แกะการ์ดกันมานานแล้วนะ เราเคยแกะการ์ดโปเกมอนกันไปใช่ไหม วันนี้ผมอยากเปลี่ยนบรรยากาศครับ ช่วงนี้แบบศึกพรีเมียร์ลีกก็ใกล้จะจบฤดูกาลแล้ว แล้วก็ผมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างคลั่งไคล้ฟุตบอลเลย แต่ขอไม่บอกแล้วกันนะว่าเชียร์ทีมอะไร จริงๆเนี่ยผมไม่ได้เชียร์ทีมอะไรเป็นพิเศษนะ แต่ว่าชอบดูพรีเมียร์ลีกที่สุดนะครับ เพราะว่ามันเป็นลีกฟุตบอลที่ดุเดือดที่สุดแล้วอ่ะ คือแบบปะทะกันหนักทีมชั้นนำเยอะ แล้วก็แบบประวัติศาสตร์ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ผมเลยจัดกล่องนี้มาครับ Prizm การ์ดฤดูกาลปี 2020 ถึง 2021 นะครับ รู้สึกว่าของ 21 ถึง 22 อ่ะ จะยังไม่มาหรือยังไงนี่แหละ กล่องนี้น่าจะเป็นกล่องล่าสุดแล้วนะครับ ของพานินี่ Prizm ตอนนี้โอบาเมยองเนี่ยย้ายไปบาร์ซ่าแล้วถูกปะแต่ว่าหน้ากล่องเนี่ยยังอยู่อาร์เซนอลอยู่เลยนะครับ ก็มีนักบอลชั้นนำนะครับ เนี่ยเมสันกรีนวูดเนี่ยที่เพิ่งโดนคดีไปเนี่ยของแมนยู หน้ากล่องก็ยังอยู่เลย แต่ว่าล่าสุดก็ตามข่าวก็น่าจะโดน retire ไปแล้วหรือมั้งนะแมนยูไม่น่าเอาไว้ เพราะงั้นเราจะมาแกะกันครับทุกคน ในกล่องนี้นะครับ จะมีการ์ดต่อซองเนี่ย5ใบ มี 18 แพ็คนะครับต่อ1กล่อง ราคาที่ผมซื้อมาเนี่ยอยู่ที่ 9,800 บาท ก็ตีกลมๆไป 10,000 บาทนะครับ นี่ด้านข้างกล่องให้ดูนะครับ Breakaway Exclusive Autograph ก็คือจะมีโอกาสได้ลายเซ็นเยอะมากนะครับ การ์ดลายเซ็น ซึ่งเราก็จะเช็คราคาการ์ดตาม eBay นะครับ ตามเว็บ eBay ทั่วไปเลย โอเค เรามาแกะกันดีกว่า กล่องนี้ let's go แต่ก่อนที่เราจะไปแกะการ์ดกันนะครับ ผมมีเกม NFT มาแนะนำครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าเกมนี้เด็ดมากเราไปดูพร้อมกันเลยครับ เกมที่ผมพูดถึงนี้มีชื่อว่า The Light of Stars นะครับ หรือที่รู้จักกันในชื่อ ROS นะครับ เป็นเกมบล็อกเชนเชิงกลยุทธ์เกมแรกบนแพลตฟอร์ม WeMix นะครับ ROS เนี่ยจัดเตรียมระบบ NFT ด้วยเรือบรรทุกเครื่องบินครับ และเชื่อมโยงกับโทเค็นเกมใหม่ใน chain Ethereum นั่นเอง คุณสามารถได้รับ Silterium นะครับ ได้โดยการแลกเปลี่ยน Silter Particle ครับ ที่สามารถขุดได้เฉพาะกับเรือบรรทุกเครื่องบินรบเท่านั้น และคุณยังสามารถสัมผัส Play and Earn ในชีวิตจริงได้ด้วยการรวมอนุภาค Silter และรวมเข้ากับ Silterium นั่นเอง นอกจากนี้นะครับ Silterium ครับยังสามารถใช้เป็นการลงทุนด้วยระบบ Stake ครับ ซึ่งคุณสามารถรับดอกเบี้ยโดยการฝากเงินตามระยะเวลาที่กำหนดได้ มีกิจกรรมจาก Twitter และกิจกรรม community ต่างๆครับ ซึ่งผมแนะนำอย่างยิ่งให้คุณเข้าร่วมนะครับ ตรวจสอบลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ตื่นเต้นนะครับ นี่คือการ์ดนักฟุตบอลกล่องแรกของผมในชีวิตเลยนะ ไม่เคยเปิด หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆ แล้วผมเป็นแฟนฟุตบอลเหมือนกันนะ คือแบบชอบดูพรีเมียร์ลีกมากตามดูทุกนัดเลย เน้นพรีเมียร์ลีกนะครับ ผมจะเน้นเก็บนักฟุตบอลจากพรีเมียร์ลีก เฮ้ย ซองเขาดูสวยนะทุกคน ดูหน้าตาซองเขาครับ1แพ็คนะครับ จะมี 5 ใบ สวยเลยนะครับ จัดมาซองแรก แกะไงวะเขาแกะกันยังไงนะ แกะกันงี้ป่ะ ต้องแกะงี้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ด้านหลัง เฮ้ย การ์ดด้านหลังเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสคุณเชี่ยเปิดมากูเจอแมนยูเอาละด้านหลังสุดเป็นเฟอร์นันเดสแต่ว่าเราดูใบแรกก่อนนะฮะ เป็นอะไรอะมึงใครเนี่ย จาก อ๋อเลสเตอร์นะครับ มันชื่อว่าอะไรอะแซกล่าเหรอ คนนี้ไม่รู้จัก เปิดไปก่อนใบแรก คนนี้เป็นลูคัสนะครับ จากเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับผม ซูมลึกๆดีกว่า จะได้เห็นชัดๆ ลูคัสจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดและคนต่อไปฮะ เป็นโอ้ย การ์ดนี้ดูสวย มันแพงแล้ววะ การ์ดนี้เป็นใครฮะ อีเวส จากไบรตันนะครับ คือนักบอลบางคนผมก็ไม่รู้จัก ถ้าเกิดว่าแบบไม่ค่อยดังผมก็ไม่รู้ชื่อว่าอ่านว่าอะไร คนนี้เป็นชอนนะครับ จากนิวคาสเซิลและคนสุดท้ายครับบรูโน่เฟอร์นันเดสไม่มีลายเซ็นครับ แต่ว่าดูแล้วน่าจะมีราคาเพราะว่ามันมาจากทีมชั้นนำก็คือแบบมาจากแมนยูนะครับ เดี๋ยวราคาเนี่ยเราค่อยไปดู เชียทุกคน คือลายเดียวกัน แต่ว่าขอบมันไม่ฟ้า ถ้าเกิดขอบฟ้าจะได้ราคา 999 บาทนะครับ ดูดิ เนี่ย แต่รู้สึกว่าลายนี้จะอยู่ที่ 59 บาทนะครับ หรือราคา 166 บาทแล้วแต่เกรดนะฮะ นี่มันคือใบนี้นี่ตัวนี้นะครับ 59 บาทไป <laughs> ขนาดบรูโน่ยังได้ 59 บาทเลยอ่ะแต่มันแสงแบบวิงวับวิงวับมาก การ์ดดูสวยมากนะครับทุกคนดูสิ การ์ดดูสวยมากเลย แจ่มแมว very good เหมาะกับการเก็บสะสมนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นแฟนบอล ผมจะเก็บแต่คนที่ผมรู้จักแล้วกัน แล้วแบบว่าดังๆนะอะซองต่อไปมาแล้วหุยใครอะทอมมี่ดอยทอมมี่ดอยมึงคือใครวะ ทอมมี่ดอยจาก แมนซีเหรอ เรามาดูใบแรกก่อนหุยอาดามาตาโอเล่ครับ คนนี้ก็โหดอยู่นะ เพิ่งย้ายไปบาร์ซ่าล่าสุด คนนี้ใครอะจอร์แดนพิกฟอร์ดครับ จากเอเวอร์ตันครับ เป็นโก คนนี้ผมรู้จัก เฮ้ย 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 ผมได้ขอบม่วง ผมได้ขอบม่วงว่ะ จิโอวานนี่ ลอเซโลครับ จากสเปอร์นะฮะ แล้วก็ขอบน้ำเงิน เตียโกซิวาครับ คนนี้เป็นแบ็คของเชลซี และคนสุดท้ายครับเป็นทอมมี่ดอยครับ เดี๋ยวเราลองดูราคาของทอมมี่ดอยกัน ทอมมี่ดอยครับอยู่ที่ 32 บาท <laughs> 32 บาทเท่านั้นเองคุณ แต่ว่าตัวเนี้ยอยากรู้ราคาตัวนี้มากกว่า จิโอวานนี่โลเซลโซนะครับ เฮ้ย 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 คุณ เชี่ย ราคา เนี่ย1,000เหรอ เฮ้ย1,000จริงๆ เบอร์ข้างหลังมันเบอร์อะไรอะเบอร์4ด้วยไอ้เชี่ยเบอร์4เนี่ย run number เบอร์ที่4โอ้โหเลขหลักเดียวด้วยครับ เฮ้ยผมว่าใบนี้แม่งมีราคาว่ะ ผมว่าเกิน1,000แน่นอนอ่ะ เนี่ยดูดิ เชี่ย เฮ้ย คุณ ผมได้การ์ดราคา 1,000 บาท อ้างอิงจากราคาของeBay นะครับ อ๋อถ้าเกิดว่าแบบเป็นกรอบม่วงๆอย่างนี้คือมันราคามันต้องดีอ่ะ เชี่ย ใส่ซองไว้ก่อน เฮ้ย บ้าไปแล้ว ใส่ซองไว้ก่อนเลยครับ มาแล้ว1,100จ้า เชี่ยแล้วต้องเอาไปใส่แฟ้มแล้ว โอเค ส่วนพวกนี้เป็นแบบทั่วไปนะครับ ต้องหาซองใส่ดีๆอ่ะ การ์ดพวกนี้มันหนาอยู่นะ มันคือไซส์โปเกมอนป่าวะ เอาซองโปเกมอนมาใส่ได้ไหมผมคิดว่าไม่น่าได้อ่ะ จะเก็บใครก็เดี๋ยวเราใส่ซองไป แต่ว่าเราจะใส่แต่ใบแพงๆแล้วกันซอง มาแล้วครับ 1,000 บาท 1,000 บาทแรกว่ะ เชี่ยถ้าเกิดผมดูราคาไม่ผิดนะ เนี่ยจริงๆ เนี่ยมันคือสีม่วงเว้ยเนี่ย ชื่อการ์ดนี้เลย Giovanni Lo Celso เนี่ย สีม่วงเหมือนกัน ถึงภาพในนี้มันจะไม่ค่อยชัดก็เหอะ เนี่ยใช่เลย ชัด ชัดเลย 1,000 บาทครับ มาแล้วใบแรก อ่ะต่อไปต่อไป แกะต่อ คริสตัลพาเลต ใครไม่รู้ฮะ อ่านว่าอะไร เชคู อ่ะ เรามาดูใบแรกด้านหน้าก่อนเป็น โอ้คอนเนอร์ครับ แล้วใบที่สองเป็น ใครเนี่ย อันดรายเฮ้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 ย ผมได้อะไรอ่ะ Atmosphere ของลีดส์ยูไนเต็ดครับ รู้สึกจะเป็นการ์ดพิเศษเหมือนกันนะ อ๋อ การ์ด rare จะอยู่กลางๆวะ การ์ด rare จะอยู่ตรงกลางครับทุกคน เช็คราคาก่อน เดี๋ยวค่อยเช็คราคา Atmosphere นะ โอ้ ผมได้แบบ เหมือนแบบเป็นการ์ดท่าดีใจของลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็อังเดรแฟรงค์ครับ จากฟูลแลมครับ แล้วก็คริสตัลพาเลซครับ คนนี้ โอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูราคานี้กัน ราคาอยู่ที่ 172 บาท 172 บาทครับทุกคน Atmosphere ก็ไม่ได้แบบพิเศษอะไรนะครับ แต่ก็เป็นการ์ด rare นะฮะ เราก็จะใส่ซองไว้ครับผม อยากได้พวกลายเซ็นนักเตะอะลายเซ็นนักเตะเจ๋งๆไม่มีหรอ นี่เรายังไม่ได้ลายเซ็นเลยนะ The White McNeil นะครับ ด้านหลัง อ่ะเดี๋ยวค่อยลุ้นกัน เปิด อุ้ย ซองฮึงมินครับ ซองฮึงมินว่า คนนี้ผมรู้จักนะครับ ทิโมตี้ เฮ้ย การ์ดสนามครับ การ์ดสนามของวูฟแฮมตันวอนเดอร์เลอร์ครับผม เฮ้ย ใช้ได้ สวยเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากัน และคนนี้เป็น เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่ะสองใบนี้มาพร้อมกันเลย แจ็คกิลิช แจ็คกิลิชยังอยู่นู่นอยู่เลยเหรอ แจ็คกิลิชมึงยังอยู่แอสตันวิลล่าอยู่เหรอ นี่การ์ดเก่าแล้วปะเนี่ย The White McNeil ครับ แจ็คกิลิชผมรู้จักนะ ปีนี้เขายังอยู่แอสตันวิลล่าอยู่ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับการ์ดสนามโมลินุกสเตเดียมนะครับ เป็นการ์ดสนามของวูฟแฮมตันนะครับ มันชื่อว่า อุ้ย คุณ การ์ดสนาม stadium ของวูฟแฮมตันราคา 1,332 บาทครับ เฮ้ย ผมไม่ได้โกหกราคานี้จริงๆ ดูการ์ดเดียวกันเลย ชื่อเดียวกันเลยครับ 1,332 บาท เชี่ยอย่างคุ้ม หมายเลข 20 นะครับ มาว่ะ นี่รวมกับของจิโอวานนี่ด้วยนี่ได้มาประมาณ 2,000 กว่าบาทแล้วนะ ราคากล่อง10,000เฮ้ยใช้ได้ เชี่ยใน eBay ขายได้ 1,300 เลยเหรอ เอาเรื่องครับสำหรับนักสะสมนะฮะ very good อ่ะซองต่อไป อะไรอ่ะไควอลเกอร์เหรอ เออไควอลเกอร์จริงด้วย การ์ดใบสุดท้ายเป็นไควอลเกอร์นะครับ ให้เป็นการ์ดแบบธรรมดาทั่วไป หุยเปิดมาเป็นดาวินสันซานเชสครับผม และใบต่อไปเป็นกิฟฟี่จากเอเวอร์ตันนะครับปึ๊บเป็น เฮ้ย ใครอ่ะ นี่ใครอ่ะ นี่การ์ด rare ธรรมดาปะเอียนว่ะ จากลีดส์ยูไนเต็ดครับ ไม่เอาไม่เฟี้ยวไม่สนใจ เฮ้ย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 นี่ใคร เฮ้ย นักเตะลิเวอร์พูลคนแรกครับผม เนโกวิลเลียมส์ครับ เบอร์ 76น่าจะเป็นดาวรุ่งอะและคนสุดท้ายเป็นคายบล็อกเกอร์ครับผม อ่ะซองนี้ไม่มีอะไรผ่านไป ผ่านไป เอาละ เปิดมาด้านหลังเป็นนักเตะแมนยูว่ะ ทิโมธีโฟซูเมนซ่าครับ ฟอซูเมนซ่านี่ยังอยู่แมนยูอยู่วะตอนนี้ปึ๊บ นี่ใครอ่ะ ลุยปาติซิโอจากวูฟแฮมตันครับ เฮ้ย เฮ้ย ผมได้การ์ดลุคชอครับ ลุคชอแบบฟลอยว่ะ แบบขอบ ขอดูก่อน ลุคชอ ปีนี้เขาเล่นดีด้วยดิ ใช่ป่ะ ปีนี้เขาเล่นดีด้วยนี่ ถ้าจะไม่ผิดอ่ะ ที่เขาได้ไปที่ 2 ของยูโรอ่ะ ดูก่อนนะ ขายได้ในราคา32 บาท <laughs> 32 บาทเท่านั้นครับพี่น้อง ไม่มีอะไรมาก แต่ว่าเป็นนักเตะดังนะครับ จีฟเฮนริก แล้วก็โฟซูเมนซ่า ผมไม่ค่อยชอบอ่ะ ผมจะเก็บแต่คนที่ชอบนะครับ พวกนี้ถามว่าเก็บไว้ไหมก็แบบไม่ได้ใส่แฟ้มอ่ะก็แบบเอาไปเลยกองรวมกันไว้นะครับ แต่ว่าผมไปถามเขามาแล้วว่าแจ็คกิลิชอ่ะมีสิทธิ์ว่าจะมีราคา เพราะว่าเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขาที่ใส่ชุดแอสตันวิลล่านะครับ ก่อนที่จะย้ายมาแมนซีนะแจ็คกิลิชอันนี้มีสิทธิ์ที่จะมีราคาอยู่ อ่ะซองต่อไป อยากได้การ์ดลายเซ็นน่ะยังไม่เจอลายเซ็นเลย เฮ้ย เปิดมาเป็นอะไรอายอเซ่เหรออ่านบางคนผมก็ไม่รู้จักนะครับแองเกโลและการ์ด rare เป็นเจมส์โรดริเกสครับ เจมส์โรดริเกสใส่ชุดเอเวอร์ตัน เฮ้ยผมว่ามีราคา ไอเจมมันเก่งอยู่นี่ อ่ะ ดูต่อไปก่อน คนนี้เป็นเอสลีคอนซ่าครับ แล้วก็ใครก็ไม่รู้อีกคนนึง มา เรามาดูราคาของเจมส์โรดริเกสกัน ว่าจะราคาเท่าไหร่ ด้านหลังเป็น number 125 นะครับ เลขอาจจะไม่ใช่เลขหลักเดียวจะไม่สวยเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวมาดูกันฮาเมสโรดีหูโหคุณเชี่ย1,700 บาทย่าของจริง เชี่ย 1,700 บาทครับทุกคน เจมส์โรดริเกสขอบน้ำเงิน Blue Pulsar นะครับ ใน eBay เขาจะเขียนว่า Blue Pulsar แบบเนี้ยนะครับ เอาว่ะ ยังไม่คืนทุนนะ ยังไม่คืนทุนที่เสียเงินไปแต่ว่าก็ได้การ์ดมีราคาอยู่นะครับ เจมส์โรดริเกสว่ะ ตอนนี้เขาอยู่ไหนแล้วนะเขายังอยู่เอเวอร์ตันอยู่ปะผมไม่ได้ตามข่าวเลย เหมือนจะออกไปที่ไหนสักที่นะ เอาวะได้แต่ของแพงวะ ต้องคืนทุนบ้างแหละ อ้าว นักเตะอาร์เซนอลคนแรกนะครับ เคียนเทียนี่ ปึ๊บ ไมเคิลอันโตนิโอครับผม ฟาเบียน จากเอเวอร์ตัน เฮ้ย และการ์ดน้ำเงินเป็นใครฮะ การ์ดน้ำเงินเป็นใครครับ แองวอลเอลกาซี่ครับ น่าจะไม่ได้มีราคาอะไรมากปะ การ์ดมันนักเตะไม่ค่อยดังอะ่ะ และคนสุดท้ายเป็นเคียนเทนี่ไม่รู้จักครับ เก็บ แต่เรามาดูกันก่อนเพราะว่านี้เป็นการ์ด rare นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เผื่อมีคนสะสมเผื่อราคาดี ขอบน้ำเงินจะอยู่ที่ 99 บาทครับ คนนี้ไม่ได้มีราคาอะไรมาก แล้วผมก็จะไม่เก็บด้วยเพราะว่าคือยังไงอ่ะ มันเป็นขอบน้ำเงินก็จริงแต่ว่าผมไม่รู้จักนะครับ ก็คือจะกองไว้แบบ ในกล่องเฉยๆ แต่ว่าพวกอันไหนที่มันแบบมีราคาผมก็จะใส่ซองแล้วก็นำไปเก็บไว้ในแฟ้มนะครับ ซองต่อไปไหลยาวไปครับน้องๆ อุ้ย แดเนียลเจมส์เหรอ อ๋อแดเนียลเจมส์จริงด้วยแดเนียลเจมส์ก่อนย้ายนะครับ แดเนียลเจมส์หมายเลข 8 ก่อนย้ายผมว่าใบนี้น่าจะแพงอยู่นะแดเนียลเจมส์ตอนยังอยู่แมนยูนะครับ ลาอูจิมิเนส ไมเคิลคีนวะ และเป็นการ์ด Firework เดลลี่อัลลีครับทุกคนเชี่ยการ์ดพลุว่ะผมว่าใบนี้น่าจะมีราคาอยู่เดลลี่อัลลีครับการ์ดพลุด้วยเอาดินักเตะดังว่ะเดี๋ยวมาดูราคากันเดี๋ยวมาดูราคากันแดเนียลเจมส์ก่อนย้ายออกจากแมนยูเก็บก่อนอ่ะ Fireworks ครับการ์ดพลุแตก เดลลี่อัลลีเรามาดูราคากันหมายเลข26นะครับด้านหลัง ถ้าเกิดว่าเป็นเลข20พอดีนี้ราคาน่าจะแพงน่าดูนะ เรามาดูกันว่าเดลี่อัลลีแบบ พลุเนี่ยมันจะแพงไหม โอ้โห โอ้โห ราคา71บาทครับผม อ่ะให้แพงสุดเลย116บาท โอ้ยเราก็สัตว์ตื่นเต้นแต่ของแบบนี้มันอยู่ที่คุณค่าทางจิตใจนะครับผมชอบเดลี่อัลลีครับ เป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษที่ค่อนข้างเก่งเลยมันอยู่ที่ว่าผมชอบหรือเปล่าแค่นั้นแหละการ์ดจะแพงไม่แพงอยู่ที่คนรับซื้อเว้ยอยู่ที่คุณค่าทางจิตใจเข้าใจเปล่าอ้าวซองต่อไป ด้านหลังสุดเป็นนักเตะจากเจฟฟรีย์นะครับจากคริสตัลพาเลซและใบแรกเปิดมาเป็นแฮร์รี่เคน นักเตะดังครับคนนี้แฮร์รี่เคน จอห์นนี่อีแวนส์จอห์นนี่อีแวนส์นี่ก็ดังเหมือนกันนะ แต่ผมไม่ชอบ อารอนคอนนอลลี่ และใบ rare อยู่ไหนวะ ใบ rare คือใบนี้เหรอ ไมเคิลเฮกเตอร์จากฟูลแลมเนี่ยนะ เอา RC นะครับ ก็น่าจะเป็นแบบ rare ในระดับหนึ่งแหละ โอ้ซองนี้เค็มว่ะ ซองนี้เค็มจัด อ่ะซองต่อไปเลย ไหลยาวไป นักเตะแมนซีว่ะ เป็นเอเดซองว่าโกครับ เป็นผู้รักษาประตูครับของแมนซี และคนแรกเป็นซอรี่มาร์ช คนต่อไปเป็นลูคโทมัสครับ ฮะ อ๋อใบนี้กรอบน้ำเงินเหรอ เฉยๆปะหุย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 เทนส์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ Instant Impact ผมว่าใบนี้แพง กูว่าน่าจะไม่โดนหลอกเหมือนไฟเวิร์กเดเลียนลีอ่ะ ผมว่าใบนี้มาว่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาเช็คใบนี้ อันนี้เชลซีนะครับ โควาซิตนะครับ โควาซิตผมชอบ อ่ะ แล้วก็โกครับ เอเดซองครับ เย้สวยเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูการ์ดเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกันครับทุกคน มาดูกัน นี่เปิดมายังไม่เจอลายเซ็นเลยเนี่ยให้ตายดิ หู โห240 บาท 240 บาท อ่ะ ให้มากสุดเลย332 บาทที่คนขายเนี่ย เฮ้ย ของนี้มันอยู่ที่คุณค่าทางจิตใจ อยู่ที่คุณค่าทางจิตใจเว้ย ก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไง เฮ้ย เก่งนะเว้ย แบ็คอะแบ็คหลังลิเวอร์พูลอะ คนที่หลอกยิงลูกเตะมุมใส่บาซ่าไง เฮ้ย แพงเชื่อผม ด้านหลังเป็นเลข3เฮ้ย ถ้าเลข3ก็น่าจะอัพราคาได้อยู่เปล่า อย่าไปคิดมากน้อง ผมชอบส่วนตัวนะครับ เทรนต์เก่งอะเก่งเก่ง เขาบอกว่าการลิเวอร์พูลแพงด้วยดิ ช่วงเนี้ย จอห์นเฟล็กมึงใครเนี่ย ไม่รู้จัก เปิดมาเป็นออสการ์ครับ คนนี้เป็นเซบาสเตียนเอ้ย ทาคุมิ มินามิโนะครับ ทาคุมิ มินามิโนะว่า มาว่ะหุยนักเตะลิเวอร์พูล2คนครับ ฟาบินโยตามมาติดๆเฮ้ย กูออกเสียงดังขนาดนี้แม่งรู้กันหมดแล้ว กูแฟนทีมอะไรเฮีย <laughs> มาว่ะ มาคู่ว่ะ ทาคุมิ มินามิโนะครับ กับฟาบินโยครับ เก่งทั้งคู่เลย เรามาเช็คราคานักเตะของลิเวอร์หน่อยไหม เรามาดูราคาทาคุมิ มินามิโนะหน่อยดีกว่า ทำไมมันเขียนว่า 4,248 บาทวะ ใบเดียวกันปะเนี่ย อ๋อ Prizm Red เหรอ เฮ้ย ฮะ ใช่เหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ คนละใบมั้ง อันนี้ผมไม่แน่ใจอ่ะ แต่มันมีไอที่คล้ายๆกันอยู่อ่ะ เนี่ย900กว่า อ๋อ มันต้องเป็นแบบฟอยล์มันต้องเป็นแบบเงาๆแบบเป็นเหลี่ยมๆอ่ะ แต่อันนี้มันไม่เหลี่ยมอ่ะ ราคามันน่าจะถูกกว่าปะ นี่ไง 33 บาทไอ้โถเอ้ยไม่ใช่4,000 33 บาทครับนี่ใบนี้แหละมันคือใบนี้มันคือใบนี้ number 251นี่ไง number 251เลขเดียวกันเห็นไหมอันนี้ก็บอก251นะครับใบนี้ใบนี้33 บาทนะครับโอ้ยตกใจหมดแล้วกูใจสั่นแล้วนึกว่าได้ใบ 4,000 กว่าบาทแล้วก็ใบนี้คงไม่ต้องสืบแล้วฟามินโยก็คงอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็สวยสวยเลยนะครับ อ่ะ ชาลีเทเลอร์ครับ ด้านหลังแล้วเปิดมาเป็นเบนจอห์นสัน แดเนียลหุย หุย ไวนาลดุมก่อนย้ายครับไวนาลดุมก่อนย้ายไปปารีสครับคนที่มงตีเสมอบาร์ซ่าในบ้านเพื่อต่อยอดไปถึงแชมป์ยูฟ่าครับไวนาลดุม อ่ะเดี๋ยวค่อยตื่นเต้นวางก่อนไอ้หนู สองคนนี้ไม่มีอะไรนะฮะ ไวนาลดุมครับมาดิมาดิ มาดูกัน สุดยอด เจอราคาแล้วครับทุกคนฮะ ผมเดาว่าน่าจะประมาณ500 บาทแต่ว่า ข้างหลังมันไม่ใช่ number เดียวกันน่ะ number รู้สึกว่ามันจะเป็น247ป่ะแต่ว่ามันไม่ใช่สีเขียวอะด้านหลังการ์ดมัน247นะฮะไม่มันไม่ใช่ใบนี้อะใบนี้มันขอบสีเขียวอะไม่เจอราคาที่แน่นอนแต่ว่าดูจากหลายๆใบแล้วก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าในอนาคตอาจจะแพงเพราะว่า ฤดูกาลสุดท้ายที่เขาอยู่กับลิเวอร์พูลก่อนที่จะย้ายนะครับสาตื่นเต้นกูสาตื่นเต้นของแบบนี้มันอยู่ที่ คุณค่าทางจิตใจ แต่ผมชอบไงผมชอบไวนาลดุมนะครับจังหวะ take ตัวหม่งตอนนั้นคือแบบ ยังตราตรึงใจอ่ะ ยังตราตรึงใจ ครับซองต่อไปนี่กูยังไม่เจอลายเซ็นเลยนะเนี่ย ผมว่าผมเค็มว่ะกล่องเนี้ยมันไม่มีลายเซ็นเลยว่ะ มันไม่การันตีลายเซ็นให้หน่อยหรอ มาใครเนี่ยโทเบียนเดเวเลลอ่ะผมชอบเลโอนาร์โดทรอสซาร์ด และมึงใครสตีเวนอัลเซตจากไบรตันเอเมอร์เจนไม่ต้องสืบขนาดไวนาดุมกูยังราคาถูกเลย เอเดอร์คอสตาจอห์นเบนาร์ดแม็กโทมิเน่ว่ะ สกอตแม็กโทมิเน่ว่ะ ช่วงนี้กากด้วยดิใช่ปะแฟนแมนยูว่าไงเฮ้ยฤดูกาลนี้เขาเล่นดีไม่ใช่หรอ กราเบียลเคซุดครับโอ้ใบนี้ มาว่ะผมชอบเก็บ สตีเวน เบรก เบิร์กอ่านว่าอะไรวะเบิร์กไวเบิร์กไววะเออเบิร์กไวอู้นี่ใครอะการ์ดเขียวด้วย เซบาสเตียนฮอลเลอร์ครับเช็คดูก่อน อยู่ที่78 บาท และผมก็ไม่รู้จักด้วยแล้วคนนี้ใครฮะ มิเกลและนี่ครับสกอตแม็กโทมิเนจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เก็บไว้ ผมไม่เจอลายเซ็นนักเตะเลย สักซอง ลายเซ็นน่ะลายเซ็นน่ะกานิชาก้าครับจากอาร์เซนอลเฮ้ย เจมี่วาร์ดี้ว่ะ เปิดมาคนแรกก็ได้สวยเลย เจมี่วาร์ดี้ ปลาโบ ไม่รู้จักมึงเก็บไปวินี่ใครอ่ะแดเนียลโพเดนส์ นี่ใครครับนึกว่าชุดยูเวนตุสกูตกใจเลยเวสต์บอมวิชครับ แล้วก็ กรานิชาก้าครับ ผู้ที่ เขาบอกว่าอะไรนะ โดนใบเหลืองบ่อยปะ โดนใบเหลืองบ่อยนะครับ ใช่คนนี้ปะน่าจะใช่นะกรานิชาก้านี่แหละละสองซองสุดท้าย ถ้าไม่ได้ลายเซ็นเลยอ่ะ คือ มึงเค็มเค็มจริง และแบบอย่างซวย นะครับ ปึ๊บแคสเปอร์ชไมเคิลครับ ไม่รู้จัก วินี่ไข่ซ็อกเกอร์ขับ จอร์แดนอาเยลเดี๋ยวเรามาเช็คราคาใบนี้กัน อาจจะแพงหรือเปล่า แฮร์ริสันลีด และคนสุดท้ายครับ ใครไม่รู้ ราคาอยู่ที่ 218 บาทนะครับ จอร์แดนอาเยลครับผม สภาพ และซองสุดท้ายครับ เค็มไหมเนี่ย ขาดทุน ถือว่าขาดทุนเลยเนี่ย ลายเซ็นไม่ได้สักอัน จะร้องไห้ โอลิเวอร์นอร์วูดครับ คนสุดท้าย ใครไม่รู้ อ่ะ เปิดเร็วๆเลยละกัน นั่นก็นอมเอนโดมเบเล่ และการ์ด rare ของซองนี้ครับ เบนจอห์นสันครับผม อะไรเนี่ย <laughs> ไวนาดุมแบบธรรมดาอีกแล้ว ชาร์จซ้ำ ลอลิเวอร์นอร์วูด เข้ม ไม่ได้เคียอะไรเลย ได้แค่ไม่กี่บาทเองเคีย จะร้อง และนี่ก็คือที่เราได้มาทั้งหมดนะครับ นะ เรามาดู เดี๋ยวไล่ดูอีกรอบหนึ่งอะ อย่างเค็มอ่ะ เนี่ยไวนาดุม เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาโน นะครับ ไฟเบิร์กเดลี่อาลี เจมส์โรดริเกส ฮูฟแฮมตัน จิโอวานนี่นะครับ แล้วก็การ์ด Atmosphere ของลีดส์ยูไนเต็ดแล้วก็นักบอลชื่อดังทั้งหลายที่ผมเก็บมานะ จะมีไวนาดุม แคสเปอร์ชไมเคิล กานิชาก้า เจมี่วาร์ดี้ สกอตแม็กโทมิเน แกเบรียลเคซุส โทเบียนเดอไวเลล ฟาบินโย ทาคุมิมินามิโนะ แอร์เดอร์ซอง แมทธิโอ แฮร์รี่เคน แดเนียล เจมส์ แจ็คกิลิชนะครับ เขาบอกว่าอาจจะแพงเพราะว่าก่อนที่จะย้ายไป แมนซีนะครับ ลุคชอ คายวอลเกอร์ ซอนฮึงมิน บรูโน่ เฟอร์นันเดส ทอมมี่ โอดอยนะครับ แล้วก็เทียโกซิลวา จอร์แดน พิกฟอร์ด ส่วนอาดามาตาโอเล่เนี่ย ผมคิดว่าราคาก็อาจจะขึ้นเพราะว่าเขาย้ายไปบาซ่าแล้วไง เช็คเลยดีกว่า อ่ะ ความหวังสุดท้ายกูละ อาดามาตราโอเล่ 146 บาทนะครับ 146 <laughs> บาท ถ้าเขาเป็นนักเตะดังในอนาคตก็อาจจะแพงได้ นั่นแหละครับท่านผู้ชม รวมๆแล้วเราได้มาไม่เกิน 5,000 บาทอะไม่เกิน 5,000 นะครับ ที่ดูๆมาเนี่ย ก็ยังไม่เท่าไหร่ ก็ เปิดการ์ดสนุกดีครับวันนี้ สนุกดีนะครับ ก็มันจะคนละ feel กับเปิดการ์ดโปเกมอนอะนะ เพราะว่าถ้าเปิดการ์ดโปเกมอนมันเอาไปเล่นได้ด้วย แต่ว่าการ์ดฟุตบอลนี้มันได้แค่สะสมนะครับสำหรับนักสะสมโดยเฉพาะก็แล้วแต่ความชอบคนนะครับ ถ้าใครจะซื้อมาเพื่อเก็งกำไรอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะแนะนำให้ทำแบบนั้นดีหรือเปล่านะ ก็ ลองพิจารณาดูดีๆแล้วกัน ซื้อมาเพราะว่าแบบผมชอบพรีเมียร์ลีกไง มันอยู่ที่ความชอบคนด้วยแหละครับ การซื้อการ์ดอะเอาจริงๆ ก็ยังไงวันนี้ก็สนุกมากพอแล้วนะครับ 10,000 บาทกู 10,000 บาทของผมครับ นะ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ อยู่ที่ความชอบคนนะฮะ แล้วแต่ซื้อมาสะสมได้ ถ้าคิดว่าจะเล่นเกมกำไรก็ลองคิดดูดีๆแล้วกัน แต่ถามว่าผมชอบไหมผมชอบนะ การ์ดมันสวยดี เนี่ย เก็บสะสมได้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้า ถามว่าผมจะเปิดอีกไหม กูเปิดแน่ กูแค้น กูต้องได้ ลายส่งลายเซ็น แล้วเดี๋ยวว่ากัน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย